เหลือแต่เนื้อตอน
นี่นะครับผลประกอบการ2ตัว มันเสียนหั่นสมุนไพรเก่าครับ
อืม
น้ำนัวมันเนี่ยครับเอามาล้วนใส่ นี่ ล้วนใส่เนื้อที่เขาซอยไว้ครับ
แต่น้ำต้องเดือดเลยครับ
ต้องให้น้ำเดือดๆร้อนๆ ชิมกัน ชิมดู สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวหลังบ้านครับ เมื่อจัดจงอะไรจับเป็ดอยู่ วันนี้ครัวหลังบ้านสิมาลาบเป็ดนะครับ จะคลิปสิจบได้บ่สิคำก่อนบ่นี่ จัดจงไล่คุบเป็ดอยู่เอา กูว่าแล้ว บ่ได้แดก จักสิแล้วท่านคำบ่ดอกครับอันผู้ส้มมื้อนี้2ตัวนะครับลาบเป็ดมื้อนี้ครับกินแรง2ตัว สวยๆมื้อนี้ฝีมือจันจงสิลาบเป็ดแซ่บๆเด้อ
แซ่บเลย
ให้เสียชื่อเด้อ เสียชื่อครัวหลังบ้านเด้อมื้อนี้ โอ้ยตัวสวยๆครับเป็ดต้มแม่ครับ ใส่ทานก่อน
เครื่องทอดเลยเครื่องทอด
แล้วเราหาใบมะกรูดมาทอดมัน
ใบมะหมี่ ใบมะหมี่ใบมะกรูด
เอาเลย เอา เห็นได้บ้านนี่
โอ้ยเหลือแต่เนื้อตอน
นี่นะครับผลประกอบการ2ตัว อันนี้กระดูกเนาะเดี๋ยวที่ต้มนะครับ
ต้ม
ดูต้ม
แต่ต้มกับหม้อนึงแล้ว
ต้มกับหม้อข้างน้ำไว้แล้วครับคุณ อันนี้เดี๋ยวลาบนะครับแซ่บๆนะครับโอ้ยทอด ใบมะกรูดกับใบผักหมี่กินแก้มมันนี้ครับ รับรองว่าจวดจาดโดด กินมันเบิดนี่
เขา
เข่าบะหมี่คมมั้สุดยอด
ของแห้งส่งตรงจากเซินเจิ้น
ของแท้ด้วยนี่ เนื้อเหลืองงาม
บ้า
สูตรครัวหลังบ้านรอบนี้สิบ่หนังออกเลยหั่นใส่กับเนื้อเลยนะครับ เวลามันหน่อยครับบ่ทัน <laughs> มันสิคำก่อนครับตอนนี้ก็5 โมงกว่าแล้วนะครับ รอบนี้หั่นเนื้อกับหนังใส่กันเลยครับแซ่บคือเก่า น้ำเดือดแล้วจงเทเครื่องใส่ต้มดู
เทเครื่องใส่ต้ม
อันนี้ปรุงมาแล้ว
มีอย่างไง
น้ำ ชุดไอ้เครื่องหมัก
ใบบัวบก อ๋อเหรอ
น้ำซุป โอ้ยหลายบอกบ่ได้ดอกหวงสูตร
ก็บอกเขาแน่เผื่อเขาจะเขียนกิน
หลายอย่าง เครื่องน้ำซุป
เอ๊ะ กลมๆนี่บางอย่างบางแห้วบ่
กระเทียมดอง
บ่นึกว่าแห้ว
เนาะ ใส่ได้เดือดแล้ว น้ำเต็มหม้อหมดแล้ว เครื่องถึงบุบุน้ำไหลเลย
โคเลโคเลโคเล
อ่างลงเนี่ย
อืม โอ้ย
น้ำซุปหอม
ตุ๋นเครื่องก่อนครับ
นี่ครับบ่งแสบมันอันนี้ละ
นั่นที่ถ้วยละ เออ หอน
นะต่อไปสิเฮ็ดลาบแล้วครับชำแหละหั่นล่ะซอยแล้ว
เอาไปเลย นี่ครับ เป็นก่อน ริ้วยาวๆ
เนื้อน่ากินมากเลย
พอป่ะเนื้อบ่พอ นิ้วบ่ต้องนะ
บอกว่า เลือดบ่ต้องใส่หลายเด้อบ่ต้องเอาเพิ่มเด้อมีอยู่ นี่ครับมีดอย่างคมอ่ะเบิ่งแต่มีดเป็นหยังอ่ะกินขาดอ่ะ กึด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 เลยเหรอ แน่นอนเหรอ
เออ
<laughs> นิ้วหายซะ
หยอกหยอกหยอก
ผัดเป็ดดิ
ผัดเป็ด
ผัดเป็ดกระเสียบเลย
ผัด
อันนี้ต้มครับซับต้ม เอา เอา ดูเพื่อความบันเทิง หาสาระบ่ค่อยได้นะครับ <laughs> เบิ่งเพื่อความบันเทิงอย่างเดียวครับท่านผู้ชม
ใส่อารมณ์มัน จักโตจักเขียงอะไรที่พังก่อน อุ้ย
เขียงไงมีบ่ใส่นะ ใส่เขียงพลาสติก
ไว้
เดี๋ยวไปเอาต้มไปใส่ก่อนเนาะ เริ่มมืดมืดค่ำๆแล้วครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะมีย่างน้ำมีย่างบ่
ย่าง
โซนนี้ย่างพกหัวดากกับปลายปีกเนาะ เนื้อลาบกระดูกต้ม
หัวท่าบี
บุ๊บ เดือดปุบปัดปุบปัด โอ้น้ำซุปหอมขนาด
ไปก่อนครับ
ใส่ลงไป
อุ้ย
สิใส่ใบไม้ล่าเรื่องกับบ่ได้แม่บ้านกินบ่ได้ <laughs> แม่ลูกอ่อนกินบ่ได้ โอ้เต็มหม้อเลยวะ
อ่ะสุดยอดแล้วเนี่ยคนลอง
เอาปิดฝาไว้จาน
ฝาอยู่ใส่ละเอาฝาเสีย
มันเดือดก่อนตักฟองก่อนครับ
น้ำแห้ง ต้มจนน้ำแห้งพุ่นละ
เอาสิไก่สิได้ลาบแล้วท่านผู้ชมคำแล้วครับรอบนี้คำแล้ว
มืด
หั่นผักก่อน เอาลาบก่อน ลาบหรือต้มก่อนวะต้มก่อนก็ได้
ได้เบิดเลย
หั่น
ยุ่งก็หลาย
เลยต้มก่อนก็ได้มันผักมันหลายอยู่
ยำเลยวะ
ลาบเป็นบ่
มือ มันคล่องนะใส่มีดเลย
คมคักเลย กับข้าวแรงครับท่านผู้ชม ตัวต้มก็ต้มครับ ตัวลาบก็ลาบตัวย่างก็ย่างมีย่างพร้อม สุดท้ายจันจงมันจะย่างปีกมัน นี่ใส่เลือดพร้อม อุ้ยติดเหลืองซะต้องคิด
ไป
เอาละต่อไปสิลาบแล้วครับท่านผู้ชม อ่ะถึงขันลาบแล้วครับต่อไป ล้วนเอาเลยเนาะเอาน้ำต้มล้วนใส่เลย
ล้วนเอาล้วนเอา
บ่ขั่วใส่กระทะนะครับ เอาน้ำต้มเป็ดนี่แหละครับ น้ำนัวมันเนี่ยครับเอามาล้วนใส่ นี่ ล้วนใส่เนื้อที่เขาซอยไว้ครับ
แต่น้ำต้องเดือดเลยครับ
ต้องให้น้ำเดือดๆร้อนๆ
มันบ่เข้าดอก
ล้วนอยู่ใส่น้ำสองรอบพุ่นแหล้ว เพราะเป็ดมันหลาย น้ำมันก็เทกลับขึ้นได้
น้ำ
น้ำมันนัว
แล้วมันสิข้น
เป็นคือน้ำตกกันเอา
น้ำตกเป็ด เดี๋ยวจักน้อยจักสองน้ำ
จะขาเดือดอีกนิดนึง เนี่ยครับบัดนี้โอ้สวยงามเลยเอาเตาขึ้นมาข้างบนแล้วครับลืมไปว่าเฮ็ดบ่องว่างเตาไว้ครับ ท่านผู้ชม เหมาะแห้งบัดนี้ โอ้โก้บันหัน วาดว้ายแน่นอนนอนเนี่ยนี่ครับ ไอเดียจากร้านหมูกระทะ
ลงทุนจอโตเลย
ลงทุนเจาะเลยเลยพาโตเลย นวดเนี่ย เอาเดือดเลย ล้วนรถ
รวดอีกรอบ
ล้วนอีกรอบนึงครับวันสุก ฐานะมันเดือดเดือดหอนสิ
ใครมีกระซ่อนก็ใช้ได้เลยครับถ้าเป็ดหน่อยๆอ่ะ
แม่นพ่อบ่มีกระซ่อนเนาะแต่มีกระซ่อนมันก็สิง่ายครับลงไปแช่ข้างในเลย
ลวกเป็ด โอ้
คำเหรอครับสิทุ่มนึงเหรอท่านผู้ชม เฮ็ดคำบดเฮ็ดเป็ด
3 ชั่วโมงพอได้กินเนี่ยบอกลบอ่ะ
สองตัวทำนะกว่ามัน
น้ำเริ่มข้นแล้วเด้
น่ากินมากเลยอะ ชิมน้ำซุปดูลง ยังไง ว่าหันมันจางเพิ่มเข้าไป
โอ้ย นาน ลงยังตักเอา
คือบ่มีด
น้ำมาเจาะน้ำมาเจาะ
อีกรอบนึงพอดี อีกรอบนึงที่สุกสวยงามเลย
สาบน้ำ
นัววะ
นัวครับ
นัวมันสมยังขาม
ยัง
ไปแกนมันไหนมาใส่อีกกัน
อ๋อเดี๋ยวมันแตก ยีมาเนี่ย ต้องยีแล้วจังหวะเนี้ย
ต่อไป
วิธีการคั่นเลือดครับบางคนบอกเลือดมันไปก้อนใส่ในไหนวะเนี่ย
คั่นเลือด สำหรับคนที่บ่ฮู้เนาะไผฮู้แล้วก็ บ่ต้องเม่นกวนตีน คั่นใส่ตะไคร้
เอาเลยครับ
คั่นเลือดให้มันแตกครับเขาสิลาบเลือดกับลาบสุก
แต่
มันก็สุกทั้งสองแหละครับแต่ว่าอีกจานหนึ่งเขาก็ใช้เลือดน้ำ อยากกินเลือด เสื้อไว้เสื้อไว้ เดี๋ยวคลิปติดเหลือง
ขยำเลยครับขยำ
ยองข้าวเดียว
ยองโลด
ยองใส่ตะไคร้ข้าวเดียวครับให้มันละลาย
จนใบมันแหลกอะใบมันแหลก จะอยาก แล้วน้ำมันข้นเนี่ยเอาตะไคร้ที่คั่นเนี่ยถิ่มลงหม้ออีกนะครับถิ่มลงหม้ออีกปื๊ดเนี่ย น้ำมันสิข้นทันที
เดือดปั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 ดแล้ว
น้ำตกเลยปลาน้ำตกเป็ดเลย
นัวบ่นัวอยู่ในมือแหละ
เนี่ย ตะไคร้ที่คั้นเลือดครับใส่ลงไปในหม้อ
เดี๋ยวจะไปค้นมันไหลเอาไว้เห็นแจได้แจนึงนั่นแหละถูกต้อง
ปิดฝาไว้ครับให้เดือดอีกรอบนึงก็จะลาบแล้ว บ่ได้ลาบจักเทื่อ มารอบนี้สุกแล้วครับท่านผู้ชมลวกอีกรอบนึงครับ น้ำเดือดแล้ว คนกินเขาก็ทาแล้วทาอีกอยู่ ท่านได้กินนึกเทื่ออยู่จมแล้ว โอ้บ่ได้นึ่งข้าวเหนียวเนาะ มีแต่ข้าวเจ้าอยู่เนี่ย
เดี๋ยวบ่ฮ้อนเด้อนะ
หน่อยเอามือจิบมึงไปเลย นะลาบละทำเรื่องมันนี่ลองลาบแล้วละ เอา
น้ำมาจ่อจังหน่อย
ลาบน้ำนะลาบน้ำมาเจาะหน่อยนึง
ชิมปะ เค็มเค็มอ่อนแล้ว
นี่เขาติดทอดใบมะกรูดพร้อมนะครับนี่ มันต้องมีทอดใบมะกรูดนะครับใบบักหมี่บ่มีครับใบขนุนเอาใบมะกรูดมา
ขาดบักเพชร
ไอ้จง ตอนแรก พริกป่น ตามความชอบ ไม่ต้อง ตามนั้นหรอกบ่เผ็ดพริกมันใส่แค่นั้นพอ ข้าวคั่วครับ ตามด้วยขาดไม่ได้
ผงนัว
ผงนัว ใส่หลายเสียบหลายโอ้ใหม่ใหม่
นั่น
พอ
โอ้ยใส่อีก ใส่อีกครับพี่นึง
ไม่ใช่กินกับสูแล้ว
น้ำปลา
อ่ะ เมื่อกี้ชิมมึงแล้วมัน
นาว น้ำลายแตกเลย น่ากินมากเลย
คนให้เขาขัวมันถึงน้ำก่อน
ลาบน้ำบ่เจาะเอาเจาะครับ มะนาวพอปะเนาะ ไม่รู้เก็บมะนาวไปวางไว้ไหนลูกหนึ่งครับ
หน่วยเดียว
ด้วยยำหอยเมื่อคืนให้มะนาวมาเป็นลูกเลยโอ้ยไม่ปาดให้เลยเว้ย แม่ขา กินเป็นอยู่ใช่ไหม
ได้กินได้หมดทุกอย่าง
โหน้ำ อย่าปากเดียว เอา
อยากสดเลยอ่ะ พออยู่หรอกของแนวเนาะ
ใส่เปลือกได้ปะ
มันจะขม โอ้ใครจะไปเปิดร้านแล้วครับขายลาบเป็ด ลาบเป็ดสกลครับมื้อนี้คุณผู้ชมครัวลุงจง ลาบเป็ดสกล ปกติลาบแต่หมาเด้อนี่จานจง มื้อนี้ลาบเป็ด เอาชิมกัน ชิมดู นี่มึงดู เธอชิมดิ ใส่หน่วยอยู่วะ ได้แล้วบ่
แล้วตัว
กูซิมมึงมัน มึงไหน
ได้ยินบอกแซ่บก็แซ่บแล้วนะไว้
ต้องชิมแล้ว
ได้เลยใช่ไหม
กินได้กินกินกินบ่ได้ก็เทถิ่ม
เอา โอเคครับเรียบร้อยโอเค ยังไว้เลือดอันน้อยนึงโอ้ยบ่ทันได้ใส่ผักอยู่โอ้
ยัง ผักที่หลัง
พ่อครัวพ่อกระเทือนเนี่ย
แบ่งก่อนไหม
แบ่งทำไม
อ้าวไม่ใส่เลือด
ไม่ต้อง อ๋อเดี๋ยวค่อยตักเกี่ยว อีสานน่ากิน เฮ้ย
เฮ้ยฆ่าได้
ได้การว่ะ ส่งคือว่าเป็นตาได้ลูกได้เมียอยู่ว่ะ ว่ามันหน่อยๆมันบ่หน่อยเด้อ ใส่ถาดครับ เดี๋ยวจะทอดใบบักกูดแล้วต่อไป นี่
กินเข้าไป
อีก นั่นละ นี่ปากกันเปื้อนชุดกันเลย
ที่สำคัญต้องมีเดท
เอา
ไอ้ปลอมเหมือนวันนี้
ถึงว่าอันตรายครับอยากเดือดแห้งเลยทอดใบบักกูดเนี่ยอันตรายนะครับต้องถอยไกล
ไม่นะ
ไป
เอาแล้ว
ถอยไปได้ตากล้องมือว่าง
ออกเหลืองหน่อยนึง
มันจะขมนะครับทอดมากมันขมนะครับเอาพอดีกรอบ
ได้แล้วเนี่ย ที่แซ่บนะครับท่านผู้ชมไปบ่เคยลองนะครับต้องไปลองทอดใบบักกูดนะครับใบบังมี่ กินก็ลาบเป็ดอย่างว่า
เอาก่อนดิบไรก็ บ่กรอบ มันเริ่มพองใบมันเริ่มพองแล้วพอแล้ว
เอาละทำนี้พอแล้วโอเค นี่ครับ
พอดีบ่
อยู่ไหนอะ
โอเคเตาเถอะเนาะ
โอ้โหสุดยอด เอาพริกมาห้อยแต่ทางนี้สีสันโอ้น้ำมันขึ้นหน่อยเลย สุดยอดครับโอ้น่ากินแน่ครับนี่ครับท่านผู้ชมเรียบร้อยครับลาบเป็ดสกลครับ เดี๋ยวต่อไปตัวนี้ไปย่างหน้าบ้านเนาะ
ย่าง
นี่อันนี้ก็ต้มครับเรียบร้อยครับท่านผู้ชมคลิปนี้จบแล้วล่ะ อันนี้ลาบเลือดบอก ลืมเมนูเลือดเขา เมนูเลือดครับ
อ่ำเป็ด อุ้ย
เว้ย ยะ
กูหิวแล้ว
หิวเลยอ่ะ โอ้โห สุดยอดครับเรียบร้อยครับท่านผู้ชมคลิปนี้ สองอันเก็บคลิปปกเลย
ไปครับ เมนูลาบเป็ด ตอนกินน่ะกินง่ายครับตอนเฮ็ดไปเฮ็ดยาก
เรียบร้อย
อร่อย
3 ชั่วโมงครับได้กินแล้ว
3 ชั่วโมง ตั้งแต่ต้มน้ำถอนขน
เอาฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานครัวหลังบ้านนะครับ
ครับผม
ไปกินก็หิวแล้วสลุ่มมืดแล้วเนี่ยมัน
มืดแล้ว
บ่สลุ่มเลย
<laughs>
มันมืดดึกๆไปแล้วครับขอบคุณครับ
ไปแล้วครับผม